มาทำบราวนี่แสนอร่อยกันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่คือบราวนี่ของเรานะ ครูชื่นตัดได้ทั้งหมด 6 4 24 ชิ้นนะคะ ใส่ในถาดสี่เหลี่ยม ก็จะได้ชิ้น ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะทำขายก็ให้คำนวณดูนะว่าเราจะขายราคาเท่าไหร่ อยู่ที่ต้นทุนช็อกโกแลตที่ใส่นะคะ ครูชื่นแนะนำว่าถ้าใครไม่ชอบฉ่ำนะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ใส่แต่เนยละลายพอแล้วค่ะ อันนี้มันจะแบบฉ่ำหนึบมากเลยค่ะ แล้วความหวานนี่เราปรับลดได้นะ เนี่ย มันจะแบบ โอ้โห แบบ หนึบหนับหนึบหนับ ซึ่ง ที่บ้านเขาก็ชอบกันนะคะ แบบนี้ นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่วางข้างนอกก็ได้ แต่ว่ามันถ้าใส่ตู้เย็นแล้วมันจะเย็นเรา สามารถ นี่ค่ะ ดูเนี่ยมันความฉ่ำมันฉ่ำมาก นี่ค่ะ เกือบจะเป็นเค้กแล้วเนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ ก็ ความหวานก็ลดได้ แต่ว่าที่บ้านก็กินอย่างนี้ พอเราใส่ลูกเกดไปแล้วเนี่ย มันจะมีความเปรี้ยวๆนะคะ เราใส่ Marshmallow มันก็จะ ยืดๆ เพราะว่าหลานเนี่ยชอบแบบยืดๆใส่ Marshmallow นะคะ ผสมเข้าไป ซึ่งไอตัวพวกที่ใส่เนี่ยขึ้นอยู่กับเรานะ ใครชอบไม่ชอบยังไง นะคะ แต่ความเหนียวความหนึบนี่ ไม่ผิดหวังนะคะ เหนียวหนึบเลย อย่างนี้เลย สไตล์ฝรั่งก็จะอย่างนี้ค่ะ สูตรนี้ครูชื่นได้จากเพื่อนนะ เขาเป็นคนอเมริกาเขามาทำ เปิดร้านขายกาแฟที่เชียงใหม่ นะคะ แต่ตอนนี้เขาคงย้ายกลับไปแล้วนานมากแล้วค่ะ20 กว่าปีแล้วเกือบ30 ปี อร่อยมาก แล้วก็ ฉ่ำตอนแรกเราก็งงๆอยู่เขาชวนไปทานที่ร้านเขาบอกว่าอุ๊ยบราวนี่ทำไมมันเป็นแบบ หนึบๆแฉะๆแบบนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกสไตล์อเมริกันจริงๆนะเขาบอกเราก็โอเคโอเคเราให้ชิม ของเขาจะหวานกว่านี้นะ อย่างนี้ครูชื่นลดน้ำตาลแล้ว แต่ว่า ใครไม่ต้องการหวานเนี่ย สามารถปรับได้ความหวานนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ลองทำดูทำไม่ยากเลยคนอย่างเดียวนะ ทีนี้การอบเนี่ย อยู่ที่เตาของท่าน ถ้าใช้อุณหภูมิสูง เวลาอบก็น้อยลง นะ ถ้าใช้180ก็จะอยู่ที่ 35-40 นาที อันนี้ครูชื่นใช้ไฟอ่อน นะคะ มันก็จะยาวไปถึงเกือบชั่วโมง คือ 50 นาทีถึง 55 นาที ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ครูชื่นจะใส่ สูตรไว้ใต้คลิป แล้วก็ฝาก กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ตามที่ชอบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะทำบราวนี่ทานกันนะคะ เพราะที่บ้านขนมไม่มีละ ครูชื่นใช้แป้งอเนกประสงค์ 300 กรัมค่ะ ผงโกโก้ ใช้ผงโกโก้ 80 กรัมค่ะ กาแฟผง 1 ช้อนโต๊ะ 10 กรัมค่ะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ ผงฟู 1 ช้อนชา คนรวมกัน คนของแห้งรวมกันดีแล้วนะคะ เราก็จะร่อนรวมกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนของเหลวนะคะ จะมีเนยละลายเนยจืดนะคะ เพราะเราใส่เกลือไปในแป้งแล้ว 250 กรัม น้ำตาลทราย ขาว 250 กรัม ทรายแดง 250 กรัมนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวล้วนก็ได้นะคะ แล้วก็มีไข่4 ฟอง น้ำมันพืชอีกกี่กรัมเนี่ย 60 กรัมนะคะ เราก็ นะคะ ขั้นต่อไปก็คือ น้ำตาลทราย แดงทรายขาวนะคะ กับเนย คนให้ละลายเลยค่ะ คนให้ละลายเลย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่ไข่ คนไปเลย พอส่วนผสม เนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งเนาะใส่แป้งที่เราร่อนไว้เนี่ย ลงไป คนไปค่ะ คนไป ใส่ทีเดียวก็ได้นะ แต่ว่ามันจะคนลำบาก กวนไปเลย เนี่ย ทำไม โอ้โห อัดคลิปอยู่นะ นี่เลยค่ะ ให้ส่วนผสมเนียนนะคะ ใครเสียงดังนะ เดี๋ยวจะเอามาใส่บราวนี่นะ กวนไป เนียนดียังเนี่ยให้มันส่วนผสมมันเข้ากัน น่ากิน แค่ยังไม่ได้อบก็น่ากินแล้ว น่าจะเข้ากันดีแล้วนะคะ เนียนดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์เนาะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เทใส่พิมพ์เลยค่ะ ขนาด 10 คูณ 8 นิ้ว ยกสูง อันนี้วันนี้มี อันนี้คือส่วนที่เราใช้ตกแต่งนะคะ
โรยลงไปเลย แล้วแต่เราชอบนะจะใส่เท่าไหร่นะคะ
จะใช้ ที่เราชอบค่ะ ครูชื่นใส่ช็อกโกแลตดำสับ 150 กรัม
ไป จะผสม
ช็อกโกแลต
แป้งก็ได้
ชิปส์ ขาวนะคะ 100 กรัม แล้วก็ จะมี Marshmallow และก็ลูกเกดนะคะ นี่ใส่ตามชอบนะครูชื่นใส่อย่างละ 20 กรัม
ใช้อย่างละ100 กรัมนะคะ ช็อกดำช็อกขาวอย่างละ100ลูกเกดนี่50 กรัม Marshmallow 20 กรัมโรยเลยค่ะโรยไปเลยโรย
เกลี่ยให้มัน เข้ากันหน่อยนะคะ ลงไปข้างล่างนิดหนึ่ง โอ้ full option มาก
กระแทกถาด กระแทกถาดสัก3ครั้งต๊อกต๊อก โอเค
นำเข้าอบไฟที่อุณหภูมิ 160 องศานะคะ ประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนาะ แล้วแต่เตาของท่านเลยนะคะ
ตกแบบนี้มีหวังน้ำท่วมซอยแน่เลย อันนี้คือหน้าบ้านนะฝนไหลลงมาเทลงมา ที่บ่อปลาเนี่ยจะล้นอยู่แล้วเนี่ย น้ำตกจากข้างบนลงมา นี่ค่ะ โอ้ย ถ้าคืนนี้ไม่หยุดนี่ ท่วมซอยแน่เลย คือระบายไม่ทัน ระบายไม่ทันแน่นอนค่ะ โอ้ ตกหนักมาก ขนมเราก็ประมาณ 55 นาทีนะคะ ก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาออกมา พักให้เย็นนะคะ พักให้เย็นแล้วค่อยแคะออก จากถาด นะคะ ได้แล้ว น่าจะ กรอบๆนิดนึง โอเค พักไว้นี้แหละ จนกว่ามันจะเย็น ค่ะ ดูใกล้ๆหน้ามันก็จะเป็นฟิล์มเนาะ เนี่ย แตกร้าว เดี๋ยวพอมันเย็นมันก็จะแห้งลงไปอีก ได้แบบนี้ โอเค นะ พักให้เย็นเดี๋ยวเราเตรียม ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แพ็คตามต้องการ นี่ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์ เอาเขียงทับลงไปเลย แล้วก็ กลับด้าน โอเค อันนี้ทับ โอเค นี่ส่วนนี้คือส่วนหน้ามัน แล้วเดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะคะ
นี่ค่ะ หน้ามันจะเป็นฟิล์มเห็นไหมฮะเนี่ยป๊อแปะป๊อแปะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเนาะ อ่ะ สู่ลองตัดสิ ครึ่งก่อน นั่นแหละ ตัดไปเลย โอ้เหนียวดีมากเลย จาก1เป็น2จาก2แล้วก็ได้3ชิ้นนะคะ ข้างละ3ชิ้น เล็กกว่านี้ไปก็ เล็กเกิน โอเค ทั้งสองฝั่งเลย จะแบ่งครึ่งตามส่วนกว้างนะ แบ่งครึ่งก่อน จาก1เป็น2จาก2ก็จะได้4นะคะ อย่างนี้ เช็ด ชิ้นกลางก็ได้ ไม่ต้องยิ้มหรอก สวยๆหุ้มสวยๆ นี่ค่ะ เนี่ย จะหนึบหนึบอย่างนี้เลย ส่วนหน้ามันก็จะเป็นแบบฟิล์มกรอบๆนี่ค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 55 ถึง 1 ชั่วโมงเลยล่ะ ชิมสักหน่อยสิ เป็นไง อร่อยมาก โอเค